เอาละค่ะมาดูเรื่องของดราม่าเรื่องข้าวกันบ้างนะคุณผู้ชมดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆน่าจะมากกว่าไตรภาคด้วยซ้ำเนี่ยนะคะเมื่อวานหลายคนอาจจะได้เห็นภาพของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนั่งรับประทานข้าวหอมมะลิจากทุ่งกุลาร้องไห้อย่างอร็ดอร่อยนะคะเม็ดข้าวเนี่ยขาวเรียงตัวสวยงามกลิ่นหอมแล้วก็โอ้โหนายกเนี่ยคือรับประทานข้าวหลายคนบอกว่าน่าไปเป็น TikToker นะคะหรือว่าจะไปเป็นยูทูบเบอร์ที่ทำรายการเกี่ยวกับทานอาหารเนี่ยน่าจะดีเพราะว่าโอ้โหท่าทางการเปิบข้าวเนี่ยดูอร่อยอร่อยมากๆทางนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าของมันดีคุณผู้ชมนะข้าวของทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยมันเป็นของดีของจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่แล้ว กระนั้นเลยนะคะในขณะที่นายกเนี่ยนั่งชิมข้าวหอมมะลิจากทุ่งกุลาร้องไห้ย้อนกลับไปเมื่อ สองสาม วันคุณภูมิธรรมและชาวคณะค่ะนะเปิบข้าวเก่าเก็บสิบปีที่อุดมด้วยสารเคมีและสารพิษนะคะจนนำมาซึ่งเรื่องของดราม่าแล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายทีเดียวล่าสุดค่ะอย่ากระนั้นเลยคุณภูมิธรรมลากนายกเข้าแก๊งเปิบพิสดารค่ะล่าสุดเนี่ยนายกบอกว่ายังไม่รู้เลยว่าภูมิธรรมเนี่ยเตรียมจะเสิร์ฟข้าวเก่าเก็บให้กินนะคะถึงกับอึ้งกันไปเลยนะคะแต่ก็บอกว่าเอาเถอะจัดมายังไงก็อย่างนั้นก็แล้วกันเนี่ยนะคะแล้วก็พูดถึงประเด็นการลาออกของรัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่ายังไม่เห็นจดหมายลาออกด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าถ้าถึงสำนักเลขาธิการนายกแล้วเนี่ยก็ถือว่าสิ้นสุดย้ำว่าเป็นโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ วันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะกล่าวสั้นๆค่ะถึงกรณีที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยถามถึงกรณีที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเตรียมจะนำข้าวจากโครงการรับจำนำข้าวในโกดังที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยมาให้นายกรับประทานด้วยค่ะโอ้โหนายกได้ยินคำถามนี้นะคะหน้านี่เจือนเลยนะแล้วก็บอกว่าผมไม่ทราบครับนะไม่ทราบจริงๆเดี๋ยวเขาก็จัดมาให้ทานเอางี้เลยกันยังไงก็อย่างนั้นแหละเกิดเป็นนายกประเทศไทยแล้วด้วยนะคะโดยเฉพาะเป็นนายกภายใต้โมเดลทักษิณเนี่ยเมื่อเกิดวิกฤตอะไรก็ตามนะความเป็นผู้นำต้องโชว์ต้องเป็นผู้นำในการโชว์แล้วก็สร้างความมั่นใจด้วยการกินกินกินแล้วก็กินนะคะตั้งแต่ไข้หวัดนกมาถ้าจำกันได้ตอนนั้นโอ้โหกินไก่กันเลยนะคะเพราะว่าไก่เนี่ยราคาตกไม่มีคนกินนายกต้องเป็นคนโชว์นะคะนำกินไก่ค่ะวันนี้ข้าวเน่าค่ะนายกเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ทักษิณแล้วเป็นเศรษฐาเศรษฐาก็ต้องกินสิคะพอผู้สื่อข่าวป้อนคำถามแบบนี้เจ้าตัวจะออกลูกไหนอะนอกจากบอกว่าถ้าจัดมาก็ต้องทานกันไปเนี่ยนะคะแล้วก็เปลี่ยนเรื่องทันทีค่ะนายกเนี่ยเลยให้ไปสัมภาษณ์ถึงกรณีของนายกฤษดาจีนะวิจารณะที่ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยคลังว่าสามารถยับยั้งได้หรือไม่ นายกบอกว่ายังไม่ทราบเหมือนกันเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวต้องไปดูที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีถ้าใบลาออกมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าสิ้นสุดผู้สื่อข่าวก็เลยถามอีกนะคะว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะทำให้มีปัญหาอะไรในการบริหารงานในกระทรวงการคลังหรือไม่นายกก็ตอบสั้นๆบอกว่าไม่มีนะคะผู้สื่อข่าวถามต่อบอกว่ายังมีการถกเถียงกันนะคะว่าขั้นตอนการลาออกเนี่ยจบสิ้นไปแล้วนายกก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าจดหมายมันมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าจบสิ้นแต่เอาจริงๆต้นยังไม่เห็นจดหมายเลยนะต้นถึงบอกว่าให้ไปเช็คที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคือถ้าจดหมายมาแล้วก็ถือว่ากระบวนการทุกอย่างเนี่ยมันจบสิ้นแล้วเมื่อถามอีกนะคะว่าเหตุการณ์อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกในกระทรวงอื่นถ้าหากมีการสอบถามและพูดคุยกันอย่างชัดเจนนายกก็เลยบอกว่าตนเนี่ยเป็นห่วงทุกเรื่องนะคะเกี่ยวกับความไม่สบายใจของทุกคนก็พยายามจะทำอย่างเต็มที่เพื่อที่จะทุกคนเนี่ยมีความสบายใจแต่เราก็ต้องยึดโยงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักด้วยผู้สื่อข่าวก็เลยถามย้ำอีกนะคะว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็มีการส่งชื่อมาแล้วหรือยังนะนายกบอกว่ายังไม่ได้พูดคุยกันเลยอย่าไปพูดถึงเหตุการณ์ที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่ก็ทราบกันดีอยู่ว่าเป็นโควต้าของรวมไทยสร้างชาติเขาตนก็ให้เกียรติพรรคร่วมรัฐบาลเสมอผู้สื่อข่าวถามต่อนะคะว่า เอ๊ะแบบนี้อาจจะมีการเปลี่ยนกระทรวงนะคะไม่เป็นรัฐมนตรีช่วยคลังแล้วก็ได้นะคะนายกก็เลยบอกไม่ทราบเพราะว่ายังไม่มีการพูดคุยกันเลยก็ต้องพูดคุยกันเมื่อถามว่าได้มีการพูดคุยกับนายพีรพันธ์หัวหน้ารวมไทยสร้างชาติแล้วหรือยังนะคะนายกก็เลยบอกว่ายังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกันอย่างน้อยเนี่ยตนเชื่อว่าในวันที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็จะมีการพูดคุยกันในประเด็นนี้ด้วยนอกจากนี้นายกยังให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ประชุมการแก้ไขปัญหายาเสพติดเมื่อวานนี้ซึ่งมีการเสนอแนวทางการที่จะนำกัญชาเนี่ยนะคะกลับไปสู่บัญชียาเสพติดอีกนะซึ่งก็จะมีผลส่งผลกระทบถึงพรรคภูมิใจไทยที่เขาใช้นโยบายปลดล็อกกัญชาหาเสียงหรือไม่อันนี้คือคำถามที่ถามไปถึงนายกนายกก็เลยบอกว่าทำไมคำถามที่ท่านถามเนี่ยถึงได้ถามว่าทำไมจะกระทบกับพรรคอะไรที่กระทบกับพี่น้องประชาชนเป็นหลักผมเชื่อนะว่าทั้งภูมิใจไทยเพื่อไทยหรือว่าคณะรัฐบาลเนี่ยเราตัดสินใจทำอะไรเราตัดสินทำเพื่อประชาชนเมื่อถามว่าได้คุยกับนายอนุทินแล้วหรือยังนายกก็เลยบอกว่าตนเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ซึ่งเขาเกี่ยวข้องเนี่ยมีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะยังอยู่ที่ดราม่าข้าวเน่าค่ะคุณภูมิธรรมเนี่ยช่วงนี้ลับเละจริงๆนะคะเรียกว่าเป็นตำบลกระสุนตกตั้งแต่ตัวเองเนี่ยพลีชีพด้วยการพาชาวคณะไปเปิดพิสดารข้าวสิบปีเนี่ยนะซึ่งอุดมด้วยอัลฟาท็อกซินเอยมอดเอยอะไรเอยเนี่ยคุณผู้ชมล่าสุดเจ้าตัวบอกว่าขอจบดราม่าข้าวสิบปีก็แล้วกันพูดมาสามวันแล้วแต่ขอย้ำอีกทีแล้วกันนะว่าคุณภาพเนี่ยยังดีกินได้แน่ๆค่ะ วันนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะพูดถึงกรณีที่มีนักวิชาการเนี่ยออกมาแสดงความเป็นห่วงข้าวหอมมะลิในโครงการรับจำนำข้าวว่ามันอาจจะมีสารปนเปื้อนนะทำให้เกิดมะเร็งได้โดยบอกว่า ตนเนี่ยได้พิสูจน์ให้เห็นในขั้นตอนแรกแล้วนะว่าสภาพกายภาพข้าวเนี่ยยังดีอยู่เลยแม้สีจะเปลี่ยนไปบ้างคุณภาพไม่เหมือนข้าวใหม่และสามารถรับประทานได้จึงขออย่าดราม่าเรื่องนี้เพราะเป็นเพียงการสรุปสภาพทางกายภาพของข้าวและหากใครต้องการจะตรวจสอบก็สามารถตรวจสอบได้และในการตรวจพิสูจน์ดังกล่าวก็มีทั้งสื่อมวลชนข้าราชการรวมถึงนะ surveyor ที่เป็นผู้ลงทะเบียนตรวจข้าวต่างไปต่างประเทศเนี่ย ที่ต่างชาติเขายอมรับมาตรฐานรวมถึงผู้ส่งออกแล้วก็โรงสีต่างๆที่มั่นใจว่าสามารถทำได้แล้วก็พร้อมจะประมูลด้วยซึ่งในกระบวนการส่งออกเอกชนเขาก็มีขั้นตอนในการปรับปรุงข้าวอยู่เมื่อถามว่าจำเป็นจะต้องให้สาธารณสุขหรือว่านักวิชาการใดๆตรวจสอบเพิ่มเติมหรือไม่นั้น นายภูมิธรรมก็เลยบอกว่าก็ให้มันเป็นไปตามกระบวนการเพราะว่าการวิจารณ์เพียงอย่างเดียวไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆกับข้าวกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กระสอบเนี่ยนะยืนยันว่าตนเองไม่ได้ท้าทายใครเพียงแต่ต้องการพิสูจน์ว่าที่ตนควรจะทำเพื่อเตรียมเปิดประมูลให้ได้ราคาในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้และหากยังดราม่ากันไม่จบเนี่ยก็กังวลว่าจะไม่สามารถประมูลได้ดังนั้นขอให้เชื่อว่าประเทศที่รับซื้อหรือว่าผู้ค้าผู้ส่งออกเจ้าของโรงสีไม่นำข้าวเน่าไปขายแน่นอนและหากจะขายก็ต้องมั่นใจไม่เช่นนั้นขายไปแล้วก็จะไม่มีใครซื้ออีกและประเทศที่รับซื้อก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบรับอย่างเต็มที่จึงขออย่าดราม่ากันมากไปกว่านี้ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยผมก็เคารพเพราะว่าผมได้ทำตามขั้นตอนกระบวนการแรกเนี่ยเสร็จสิ้นไปแล้วนั่นเองเนี่ยนะคะซึ่งเมื่อถามว่าข้าวดังกล่าวเนี่ยจะประมูลเพื่อการส่งออกเพียงเพียงอย่างเดียวหรือว่าประมูลเพื่อจำหน่ายบริโภคในประเทศด้วยคุณภูมิธรรมบอกว่าส่งออกอย่างเดียวก็ไม่พอแล้วพูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าคุยโดยเฉพาะในตลาดแอฟริกาเนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน จึงจะต้องเป็นการประมูลกองเดียวทีเดียวไม่แบ่งขายในประเทศหรือนอกประเทศนะยิ่งด้วยนะนะบอกว่าแค่ขายนอกประเทศก็ไม่พอแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าขายไปประเทศไหนอะแต่เขาบอกว่าแค่ในประเทศก็ไม่พอแล้วนะพี่แอน
อืม ค่ะ
อ่าคุณภูมิธรรมเนี่ยบอกว่ากรณีที่เคยมีผู้ชนะการประมูลข้าวดังกล่าวไปแล้วแต่ว่าไม่นำข้าวออกไปเนี่ย ก็บอกว่ามันเกิดขึ้นจริง สี่ห้า ครั้งแล้วเพราะว่าราคาข้าวในครั้งเนี้ยมันสูงมาก เมื่อประมูลแล้วเนี่ยนะคะราคากลับตกหากรับไปก็จะขาดทุนดังนั้นมันก็เลยเกิดการฟ้องร้องกันโดยองค์การคลังสินค้าแล้วก็ยังอยู่ระหว่างการฟ้องร้องจึงยืนยันว่าที่ผู้ประมูลทิ้งข้าวเนี่ยมันไม่ใช่เพราะข้าวเน่าแต่เพราะราคาข้าวในปีดังกล่าวมันตกแล้วก็การประมูลในครั้งนี้ตนก็จะเขียนกฎเกณฑ์ให้ชัดเจนให้ผู้ที่ให้ราคาสูงเป็นห้าอันดับแรกนะคะมีสิทธิชนะการประมูลข้าวเพื่อกรณีที่มีผู้สละสิทธิ์แล้วก็สามารถไปตรวจสอบคุณภาพข้าวก่อนได้ซึ่งข้าวจากโครงการรับจำนำข้าวนี้ไม่มีค้างสต็อกในโครงการรับจำนำแล้วบอกซะก่อนและโกดังดังกล่าวที่ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยก็เป็นเพียงสองโกดังสุดท้ายที่เหลือคุณภูมิธรรมอยากให้หยุดดราม่าแต่คุณชาวบี้ให้ปลดคุณภูมิธรรมเนี่ยแหละค่ะไอ้เพราะประเด็นไอ้ดันข้าวเก่าสิบปีเนี่ยนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยภาพรวมเนี่ยมันก็ทบหลายเรื่องหลายการส่งออกด้วยแต่ว่าก็มีพรรคอื่นด้วยที่พูดถึงเรื่องนี้ก้าวไกลเองก็ออกมาพูดด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่เพราะว่าก้าวไกลนี่ขำเลยน้องเอ๋
อ่า อ่า
ขำรอเลยนะคะ บอกว่าเดี๋ยวนายกจะกินข้าวโชว์ใช่ไหมอ่ะแต่ก็เข้าใจนะ
ค่ะ ใช่
นายกเนี่ยเป็นผู้นำประเทศนะคะ ในการจะสร้างความเชื่อมั่นจากอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าท่านนายกเศรษฐานะคะทำโชว์ขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ประชาชนอาจจะเชื่อก็ได้เนี่ยนะคะ